ครัวกับป้าเจสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนทำเมนูไข่อีกนะคะ มีไข่เจียวห่อหมกแล้วก็ต้องมีไข่เจียวต้มยำนะคะ วิธีทำก็ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ ไข่เจียวต้มยำนะคะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยค่ะ ป้าเจขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ เนื้อเนี่ย อย่างหมูบดเนี่ยเราสามารถใช้ตามใจชอบได้เลยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่เลยค่ะ ป้าเจขึ้นให้หน้าจอนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เราจะเอามาซอยเป็นฝอยๆนะคะ อันนี้ก็จะต้องดึงเอาก้านตรงกลางออกนะคะ ถ้าอย่างนั้นมันจะแข็งนะคะเนาะ ซอยเป็นฝอยๆแบบนี้ค่ะ มีดต้องคมนิดนึง ระวังมือด้วยนะคะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ก็จะซอยนะคะ หั่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ พริกขี้หนูแดง อันนี้เราจะไว้ใช้แต่งหน้านะคะ ก็จะหั่นเฉียงๆไว้ จริงๆก็ใช้ไม่เยอะหรอกค่ะ อันนี้นี่คือเพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ก็น้ำพริกเผาที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำกะทิค่ะ กะทินี่ป้าเจ๊เคี่ยวมานิดนึงแล้วนะคะ จะเก็บไว้ได้นานหน่อย ผสม คนผสมกันค่ะ พอได้แล้วเราก็เอาเนื้อหมูนะคะ ใส่ลงไปเลย พอคนเข้ากันแล้วทีนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะคะ ที่เราซอยไว้ ใส่ลงไปค่ะ รสชาติก็จะเป็นเหมือนต้มยำนะคะ จำเป็นจะต้องมีตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ไข่ที่เราเตรียมไว้ตอกใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเนื้อเนียนๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งเตากันเลยค่ะ กระทะตั้งน้ำมันพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ที่ทำในป้าเจ๊ก็ค่อนข้างจะใส่น้ำมันเยอะไปนิดนึงนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยเราก็จะเช็คน้ำมันก่อนนะคะ คือหยดไข่ไปแล้วไข่ค่อยๆขึ้น อันนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ อย่าให้น้ำมันร้อนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเราเทไข่ลงไปแล้วไข่จะไหม้นะคะ ต้องมีการเทสน้ำมันก่อน เทลงไปเลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ อันนี้จะมีการเขย่ากระทะนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้ไข่ติดก้นกระทะนะคะ ไข่จะลอยขึ้นมา แล้วก็ทิ้งไว้ให้ไข่เซตตัวนิดนึงนะคะ ใช้ตะหลิวแซะๆก้นนิดนึง พอไข่เริ่มเซตตัวแล้วเราก็จะใช้ กระชอนกลับนะคะ อันนี้ป้าเจ๊ทำเนี่ยไข่ยังเซตตัวไม่ค่อยดีพอนะคะ อาจจะดูเละๆนิดนึงแต่ก็ใช้ได้ค่ะ พอพลิกไข่เสร็จแล้วเราก็จัด ให้เป็นแบนๆนะคะ จะได้สุกทั่วถึงนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งต้องคอยเช็คตลอดนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นไข่จะไหม้นะคะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวแข็งทั้งสองด้านแล้วทีนี้เราก็จะตักขึ้นค่ะ พอตักขึ้นเสร็จแล้วใช้ตะหลิวนะคะ กดเอาน้ำมันที่ไข่ออกนะคะ กดลงเบาๆให้ไข่แห้งๆนะคะ จะได้ไม่มันเยิ้มจนเกินไปนะคะ ไข่จะได้ไม่เลี่ยนเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มาจัดจานกันจานของป้าเจเนี่ยก็จะรองกระดาษซับมันนะคะ อย่างบางบ้านเนี่ยอาจจะใช้ทิชชู่ที่สำหรับซับน้ำมันใช้ตัวนั้นก็ได้ค่ะ เอามาลองไว้นะคะ น้ำมันจะได้ซึมออกจากไข่ เสร็จแล้วก็จะโรยด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ หั่นฝอยๆ พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูแดงที่เราซอยไว้เมื่อกี้ ไข่เจียวต้มยำเมื่อกี้ป้าเจลืมบอกไปนะคะ ว่าจะต้องมีมะนาวด้วยนะคะเนาะ คือจะต้องมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ คล้ายๆกับเราทานต้มยำอะไรประมาณนี้ค่ะ เวลาจะทานเราก็จะบีบมะนาวลงไป เบื่อเมนูไข่นะคะ ไม่รู้จะทานไข่อะไรดี ลองทำเมนูนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลย ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านแน่นอนเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองเลยค่ะ เมนูนี้เจริญอาหารแน่นอน ลองทำดูนะคะ เมนูหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับเมนูนี้สวัสดีค่ะ